สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel กับเกม Undecember ในคลิปนี้ก็จะมาบอกวิธีว่าถ้าเราเลเวลน้อยๆ แต่ว่าเราอยากจะ drop อุปกรณ์ที่เลเวลสูงๆ จะต้องทำยังไงบ้าง อันดับแรกเรามาดูกันก่อนนะครับว่าเลเวลของอุปกรณ์มันมีความสำคัญยังไง โดยผมจะมีตัวอย่างให้ดูก็คือ มีธนูอันนี้ ธนูลมเงา tier 27 อันหนึ่งเลเวล 92 อีกอันหนึ่งเลเวล 83 ซึ่งเป็นธนูชนิดเดียวกัน tier เดียวกันต่างกันที่เลเวลเท่านั้น ความแตกต่างมันก็คือ เมื่อเรามาดูที่ตรงนี้ อันนี้ธนูที่เลเวล 92 จะเห็นว่าค่า option ต่างๆ อันนี้ผมเลือกมาว่าผมอยากจะได้แบบนี้ แต่ในความเป็นจริงยังไม่เคย craft ได้ครบขนาดนี้เลย เช่นที่ความเร็วอาวุธที่เลเวล 92 จะมีโอกาสได้ถึง tier 10 ดูดซับพลังชีวิตก็ tier 10 ความเสียหายกายภาพ tier 10 ค่า critical มีโอกาสได้ถึง tier 10 เลย ความเสียหาย critical ก็เช่นกัน และก็ความเสียหายจากการโจมตีทุก option มีโอกาสได้ถึง tier 10 หมดเลย ในขณะที่ธนูแบบเดียวกัน แต่ว่าเป็นเลเวลแค่ 83 มาดูกันว่าค่า option ทุกอย่างแบบเดียวกัน แต่ว่า tier ที่ออกมาจะได้มากสุดแค่ tier 9 เท่านั้น นี่ทุกอันเป็น tier 9 หมดเลย นั่นก็แปลว่ายิ่งเลเวลสูงเท่าไหร่ เรายิ่งมีโอกาสได้ tier สูงสุดจนถึง tier 10 เลย แต่ว่าตัวเราอะยังเลเวลน้อยอยู่ เราจะไป drop อุปกรณ์ที่เลเวลสูงๆแบบนี้ได้ยังไง วิธีก็คือให้เรามาที่เสาเคออส แล้วเราก็เพิ่มเลเวลของการ์ดระดับ rare โดยที่เราจะต้องกดประเมินส่องการ์ดก่อน ใช้การ์ด rare tier สูงสุดเท่าที่เราจะมีได้เพื่อให้ได้อุปกรณ์ที่ดีที่สุด พอส่องเสร็จปุ๊บเราก็เพิ่มเลเวลของการ์ด ซึ่งเราสามารถเอาการ์ดใบอื่นมาเป็นวัตถุดิบในการเพิ่มเลเวลการ์ดก็ได้ แต่ว่าถ้าเราไม่อยากเปลืองการ์ด เราก็มาตรงนี้ แล้วก็ใช้พลังงานดำมืดมืดมืด กดเข้าไปใช้ 29 อัน ก็จะได้การ์ด rare tier 8 เลเวล 8 จึ๊กเข้าให้สำเร็จแล้ว ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะให้ดูวิดีโอว่าพอเราบวกเลเวลเข้าไปเนี่ย monster มันจะยากมากๆเลย โดยเฉพาะบอสนี่โหดสุดๆ ผมไม่สามารถฆ่าบอสได้ แต่ว่าก็สามารถ drop item tier 27 ที่เลเวล 90 ขึ้นไปจนถึง 92 ได้เลย เนี่ยแหละครับความโหดของการ์ดระดับ8บวก8แค่มอนฝูงแรกผมยิงจนมาหน้าหมดยังฆ่าพวกมันไม่ได้เลย เฉพาะ map นี้ผมเดินให้คุ้มเอาทุกซอกทุกมุมใช้เวลาไปครึ่งชั่วโมงแล้ว พอมาเจอบอสเจอท่าแรกเข้าไปตายทันที แต่ว่าของ drop ที่ได้มาก็คุ้มเหมือนกันนะ และถ้าอยากให้ของ drop ดีกว่านี้ ก็แนะนำพวกสร้อยพวกแหวนที่เพิ่มระดับความหายากของไอเทม แล้วก็มียาที่เรา craft เองก็ช่วยเพิ่มได้เหมือนกัน แต่ว่าผมไม่ใส่เพราะว่านี่ขนาดใส่ของเต็มอัตราศึกยังสู้ไม่ค่อยได้เลย ถ้าเป็นเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ